เรียกตามเราทุกคนเลย
เป็นการแต่งรูปที่น่ารัก น่ารัก
เออเออแต่อันนี้มันคือดีไซน์เขาแบบมัน
นะขอดูขอดู
มันขายคือมันขายแบบการ
ขอดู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  ขอดูไม่ใช่ขอถ่ายด้วย
ขอดูไม่ชอบขอถ่ายรูปแล้วก็ไปถ่ายรูปกับเขา
มาเชอร์ให้เราฟังหน่อย
เอ้าทำไมเปลี่ยนเปลี่ยนภาษาไทยด้วย
Give me all, give me all, give me all treasure, baby.
อะไรนะ
Up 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 and away
away from me
Up up
alright up up and away away from here
อ่ะ from here
For me for me for me
Very alright
Very alright.
Away. I know you wanna see that, but you
น่าเกลียดอ่ะ
You can't run away. เชี่ยอดัมมันร้องสุด Payphone, payphone.
เอาระดับห้า
I'm at a payphone trying to call home all of my things I spent on
อ้าวแล้วที่แต่งไปเมื่อกี้
Where the time goes straight
ของเขาดีจริง
เสื้อคลุมใช่ไหมเนี่ย
ครับผมครับ โอ้ยอยากร้อง One More Night
มันเสียดายตรงไหนวะไม่มีเน็ตให้เราโหลดไอ้พวกหมวก
สติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์มาใส่
ผมลงยัง
เฮียมาดู
โคตรภูมิเลย นี่คือแบบตอนแรกต้องมานั่งลบสิวตอนนี้คือไม่ต้องแล้ว
You and I go hard at each other like we go in the world. You and I go up, we keep going.
อะไรนะ
เห็นแค่ในนี่เห็นได้แค่ในกระจกอะ เออโปรแกรมเจ๋งว่ะ
โอ้ยแย่แต่งหน้าบุญมากเลย
ปูนทำไมปูนเป็นคนแบบนี้อะ
ปูน
ปูนเรารับปูนไม่ได้จริงๆ
เกลียด
โปรแกรม
โปรแกรมอะไรเนี่ยโปรแกรมอะไรเนี่ย
พี่จันจะตั้งหน้า
นี่คือโปรแกรมอะไรเนี่ยพี่
เอาไว้คิดถึงตัวเอง
ก็ไม่รู้
สร้างไงเนี่ยภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก
ยิ่งได้เห็นเธอกับเขาใกล้ๆน้ำตานั้นก็ไหลออกมาไม่รู้ตัว พี่บูม
ว่าไงลูก
โปรแกรมอะไร
เออเขา
ของมันเอง
dictionary ให้เรานะ
โปรแกรมอะไรนะ
ต้องมี
ของมันเองเลย
จบไอ้นี่ฮาร์วาร์ดมาของของเครื่องมันเอง
ใช่ของของของเครื่อง